ไปกันต่อนะครับ และนี่คือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นเองครับกรกฎจะเป็นแบบไหนอย่างไรครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องงานครับไพ่ที่ชื่อว่าขานแสดงว่างานที่จะทำในเดือนนี้ไม่ใช่งานเล็กจะเป็นงานใหญ่จะมีงานใหญ่เข้ามานะครับโปรเจกต์ไอเดียต่างๆนะครับจะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดชาวลัคนาราศีกรกฎเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎต้องคิดใหญ่ต้องฝันใหญ่ต้องตั้งเป้า งานใหญ่ไม่มีคำว่าสบาย งานใหญ่ไม่มีคำว่าง่าย ดังนั้นเลย งานใหญ่ที่ท่านจะทำขอให้ตั้งใจ อุปสรรคและปัญหาจะคลายตัวลงไป จะส่งผลดีทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎประสบผลแห่งความสำเร็จความโชคดี การลงทุนก็ดีนะครับต้องวางแผนต้องเรียบเรียงกันให้ดีนะฮะไม่น่ากังวลอย่างที่คิดนะครับเรื่องการเงินได้ไพ่ที่ชื่อว่าอริแสดงว่าการเงินของคนที่เกิดกรกฎเนี่ยนะฮะลัคนาราศีกรกฎเป็นดวงที่มีโอกาสใช้จ่ายเยอะ เงินจะออกวางแผนกันให้ดีงานใหญ่ก็จริงแต่ต้องใช้เงินเยอะต้องวางแผนต้องรัดกุมต้องรอบคอบเป็นดวงมีโอกาสเสียทรัพย์ดังนั้นเลยไปทำบุญด้วยการถวายน้ำดื่มไปทำบุญด้วยการใส่บาตรในวันเกิดก็จะเป็นอานิสงส์ส่งผลทำให้ดวงชะตาราศีของชาวลัคนากรกฎดีขึ้นนะฮะเรื่องของความรักคนโสดก็อาจจะมีการพูดคุยอาจจะตกลงปรงใจกันได้นะครับสื่อสารและมีความสบายใจมากขึ้นจะได้คนที่ดูแลรักให้หวานชื่นลื่นลมโรแมนติกนะครับได้แฟนในลักษณะของคนขี้อ้อนนะครับอันนี้คือความรักของคนโสดส่วนคนมีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วความรักจะดีขึ้นสุขสมหวังมากขึ้นนะครับเรื่องของสุขภาพครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าธนังไม่น่ากลัวไม่น่ากังวลอย่างที่คิดนะครับใครที่เจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายก็มีเกณฑ์ของการหายวันหายคืนสุขภาพอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเรื่องของโชคลาภถ้าคุณทำบุญไหว้พระเสริมดวงถ้าคุณขอพรในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงของชาวลัคนากรกฎก็เป็นดวงหนึ่งครับที่มีเกณฑ์จะได้ทรัพย์มีเกณฑ์จะมีโชคนะครับเลขนำโชคของชาวลัคนาราศีกรกฎก็คือหมายเลขเจ็ดหมายเลขเก้าหมายเลขสองและหมายเลขศูนย์ครับสองเก้าเจ็ดศูนย์เติมหมายเลขแปดเข้าไปด้วยนะฮะและนี่คือคำพยากรณ์ของคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนั่นเองครับ เราไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับเรื่องแรกครับท่านผู้ชมครับสิงห์ครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าราชาราชาราชานะครับถือว่าไพ่นี้ให้คุณครับการงานจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์เมตตาการงานจะประสบผลแห่งความสำเร็จมากขึ้นคนที่ทำธุรกิจธุรกรรมต่างๆนะครับจะมีข่าวดีจะได้รับโอกาสที่ดีจะมีโอกาสที่ดีเข้ามาธุรกิจส่วนตัวถือว่าจะได้ลูกค้ารายใหญ่มีโปรเจกต์ที่ดีเกิดขึ้นนะครับการเรียนขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจครูบาอาจารย์ให้การสนับสนุนอยู่แล้วนะครับไม่น่ากังวลครับเรื่องต่อไปคือเรื่องการเงินได้คำว่ามาแหม่การเงินมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นรับทรัพย์มากขึ้นเป็นดวงที่มีโอกาสคว้าทรัพย์รับเงินรับทองอยู่ในทิศทางที่ น่าชื่นใจครับการเงินอยู่ในทิศทางที่น่าชื่นใจครับความรักได้ไพ่ที่ชื่อว่ารกา รกาสำหรับคนโสดนั้นอยู่ในทิศทางที่ดีมีเสน่ห์มากขึ้นมีคนนั้นคนนี้เข้ามาได้รับโอกาสที่ดีมีความสุขนะครับเป็นดวงที่มีเสน่ห์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นดวงที่มีเสน่ห์มากครับคนมีคู่หวานชื่นลื่นลมครับดูแลเอาใจใส่กันดีครับความรักที่มีปัญหากันนั้นจะกลับมาดีวันดีคืนนะครับเรื่องของสุขภาพครับระมัดระวังโรคเก่าโรคกำเริบโรคประจำตัวภูมิแพ้ผิวหนังนะครับสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีสิงห์จะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องของโชคลาภนะครับได้คำว่าสมณะอาจจะไม่ได้โดดเด่นเรื่องโชคครับไปโดดเด่นในเรื่องงานแล้วเรื่องเงินแล้วช่วงพฤษภาคมเนี่ยอยู่ในทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องโชคลาภไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮะงานดีเงินเข้าสบายใจหายห่วงครับเลขนำโชคครับได้แก่เลขสาม สี่ ห้า หก สาม สี่ ห้า หกเรียงกันเลยนะฮะเลขนำโชคย้ำอีกครั้งครับสาม สี่ ห้า หกครับเสริมดวงครับด้วยการทำบุญสร้างพระประธานทำบุญทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาครับจะส่งผลดีมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นครับและนี่คือดวงชะตาราศีของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ไปกันต่อครับสำหรับท่านที่เกิดชาวลัคนาราศีกันครับลัคนาราศีกันครับเรามาลุ้นกันครับว่าดวงของท่านจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับเรื่องแรกครับนั่นก็คือเรื่องของงานครับการงานจะประสบผลในความสำเร็จเกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าระกาการเงินเข้ามาครับการงานดีขึ้นทำอะไรก็ดีขึ้นมีความสุขมีความสมบูรณ์มากขึ้นการงานอยู่ในทิศทางที่ดีครับการค้าการขายระกาเนี่ยหมายความว่าเป็นคนที่ค้าขายเก่งมีเงินดีมีเงินไหลมาเข้ามาก็รู้สึกมีความกระตือรือร้นมีความขยันมากขึ้นดังนั้นเลยชาวลัคนาราศีกันดวงของท่านกำลังจะดีขึ้นเรื่องของเงินครับการเงินก็ดีขึ้นครับแต่มีโอกาสที่จะใช้จ่ายมากขึ้นอาจจะหมดเงินไปกับเรื่องเสื้อผ้าแฟชั่นความงามความสวยนะฮะเขาเรียกว่าเสื้อผ้าหน้าผมครบจบในเดือนนี้แน่นอนนะครับสำหรับชาวราศีกันครับสุขภาพครับใครที่เจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายรู้สึกเหนื่อยกายเหนื่อยใจในเดือนนี้สุขภาพของท่านจะดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้นดวงกำลังอยู่ในทิศทางที่ดีครับเรื่องของความรักเป็นยังไงคนมีคู่มีโอกาสได้บุตรนะฮะคนโสดจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาข่าวดีครับสำหรับคนที่มีคู่แต่งงานแล้วความรักอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นสุขสมบูรณ์มากขึ้นนะครับเรื่องของโชคลาภท่านผู้ชมครับโชคลาภได้คำว่ากรุฮะกรุเนี่ยหมายความว่าโชคของท่านยังไม่โดดเด่นนะครับอยากจะให้ท่านเนี่ยไปทำบุญนะฮะด้วยการถวายสังฆทานครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันครับดวงงานดีเงินก็ดีรายจ่ายอาจจะเยอะนิดนึงครับเรื่องสุขภาพความรักก็อยู่ในทิศทางที่ดีครับและอาจจะมีข่าวดีสำหรับเรื่องของการได้บุตรได้บริวารด้วยนะครับและนี่คือคำพยากรณ์ในเดือนพฤษภาคมนี้ครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับเลขนำโชคของชาวลัคนาราศีกันได้แก่หมายเลขสี่ สอง แปด เก้าครับสี่ สอง แปด เก้านั่นเองครับ